ในตู้เย็นปะนะนั่นแหละ
เฮ้ยกินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับปลาปลาต้องโก
โอเค นี่น้ำมาแล้วนะจ้า แล้วก็ฟังรุ่งโอบมาแล้วน้ำ
กินก่อนนะ อือหืออร่อยจังเลย
โอ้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 
อร่อยจังเลย
โอ้ตำรวจกำลังจะโตโตเลยเอ้ย
อิ่มละ
คุณตำรวจเหรอคะ
ใช่
เอาถ้วยไปล้างเอาเอาถ้วยไปล้าง
โอ๊ย ฮะ
ล้างถ้วยให้หน่อย
เอ้ากินน้ำเลย
กินน้ำก่อน อืม
จะไปน้ำหมดแล้วไปล้าง จะไป หิวยัง
หิวละ
กินกับข้าวกับอะไรฝากตำรวจมา
กินข้าวกับทอดไข่
ข้อไข่ไข่อะไรอ่ะ
ไข่เป็ด
ไข่ โอเค แล้วมีน้ำเป๊ปซี่ด้วยเอาไหม
เอา
โอเค
ตำรวจเลี้ยงดีมากเลย
น้ำเป๊ปซี่ไข่ แล้วก็ คืออะไรนะ
ไก่ทอด
ไก่ทอด ไก่ทอดมาแล้วค่ะไก่ทอด
ที่
เป๊ปซี่ด้วย
เป๊ปซี่
ที่ กินก่อนนะ